คือมากวากแล้วนี่
เพื่อนบ้านครับ
อันนี้ก็ใช่ถูกไหมคะ
ใช่จ้ะ
วันนี้มีคนผักกัน
เป็นห้องพักเก่า
รวมหมดเลย ถังน้ำแข็งก็รวม
โบเห็นหุงวะ อันนี้ก็ใช่นะคะเพราะว่า อันนี้ก็จะเป็น เฮ็ดเองเบิดที่เราคอยสร้างห้องนอนห้องยังคอยไว้
เด่นเนาะ
อันนี้ห้องนอนของค่อยทำไว้ไฟก็เปิดทิ้งไว้
ห้องโกกีกับน้ำตาล
ใช่
ห้องโกกีพี่โกกีไปแชร์คือบอกมารีวิว
มาลงมาติ
โกกี
น้องโกกี มันถึงนู่นนะครับมันจะถึงนู่น ลงไปนู่นนะครับทุกคน FC ลงไปนู่นมีสระมีอะไร มีรั้วให้แล้วตามรั้วเลย
อันโบดอัน
8 ไร่
ตรงมันอันเขาก็สอนมาหาบ่เจอว่า มันอยู่โรงเรียนบัญชี แม่น
แอร์ก็เสื้อเบิร์ดหลาย ซื้ออันนี้ แถมฟรีหมดเลยแถมฟรีห้องอะไรนะ ตู้กระจกสี่เหลี่ยมนี่ ซื้อ หมดที่เดียมนี้ให้หมดเลยเฟอร์นิเจอร์โซฟาโต๊ะหิน เคาน์เตอร์ตู้ ชั้นตู้ อันนี้ให้ฟรีหมดเลยนะครับแอร์ให้แอร์แขวน2 เครื่อง ล็อก
ตู้ JBL ใช่ปะ ใส่
นี่
กระเป๋ามันซื้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
กระเป๋าขาไฟ ใช่
ไม่เลยไม่มี
แต่ว่าอุปกรณ์การไฟฟ้าก็เป็นของผู้อาศัย แต่เรา อาคารนี่เราเป็นคนเฮ็ดเองพี่น้องเป็นคนออกแบบเองตะกี้นี่เป็นของแพ็คของ
ตะกี้ท่านในมีโปรดักต์
แม่มันนี่อันนี้เพิ่นมาเฮ็ดอันนี้แอร์ก็ให้เด้อแอร์นี่ก็ให้ แอร์นี่ก็ให้นะครับ แอร์ให้หมดทุกตัวแต่ก็ต้องทำความสะอาดนิดนึงเพราะมันสกปรกมาก เพราะเขาทำงานตรงนี้มันเป็นห้องทำงาน
แอดมาได้ไหมคะ
อันนี้ก็ต่อเติมไว้พี่น้องตะกี้มันบ่มีอันนี้เขาก็ต่อไว้เป็นเพิ่มออกมา เขาก็ต่อเพิ่มออกมาไว้
ชื่ออะไรของเป็น
ไปนู่นไป ไฟก็ไม่ปิด
ไม่ชื่อของเฟซผมเนี่ยผมจะได้ดู
ปีเตอร์แลนด์ของปีเตอร์
ไม่ อ๋อครับครับโอเคครับ
นี่ไงเบนกดปิดตัวนี้
จ้าครับ
สองอันหรอบอก อ๋อข้างนอกข้างนอกข้างนอกเออ
ที่ออสเตรเลียเลยได้แค่ ก็ทักมาทัก
แต่ก่อนผมอยู่นี่ผมให้กระจกมันไม่ประมาณนี้กระจกมันต้องใสแต่ว่านี้ผมไม่ได้ทำมันก็เลย
ไม่เวิร์กมันมึง
คือเลือดนิดนึง ฝ่าจะไม่มีเวลามั้ง ตู้นี่ก็สร้างมาตาน ไปสร้างมาอยู่สิปะทำอะไร
ตัวนะครับ บริษัทนะ
ข่อยคนนี้ตู้เนี่ยข่อยคนสร้างมาก
ผู้เฮ็ดตัวนี้
บ่อันนี้เขาสร้างมาก แอคชั่นเอาอันนี้ของฉัน
เอาไป
เอาไปที่หลังไปใช้ด้วยกัน
ตัว นี่ของ อันนี้แม่ของเขาเองนี่แม่เจ้าซื้อเลยนี่ประจำได้อยู่เลยนี่ อันนี้แม่นี่ นี่ แม่
โทรศัพท์เขาเบิดมือพญานมบัดนี้
มาช่วงในออสเตรเลีย
เอานั่นล่ะจะมาเอา
ครับ
หก
ครับ
คุณนะผม
ครับพี่อยู่ที่ไหนเนาะ อ๋อ เอาเลย อ๋อโอเคโอเคถ้าพี่
ตอนแรกอันนี้จะทำเป็นห้องแอร์
add ไลน์มาเองก็ได้
เป็นเอาไว้แต่นั่นนี่นู่นแต่ว่ามันบ
เนาะ ใช่ครับ
สำเร็จเลยเป็นแบบนี้
เพราะว่ามัน ใช่ครับแล้วก็โอนเองจัดการนู่นนี่นั่นเองแต่ว่าคุณบ้านฝาก
ลงซ้อมใช่ไหมคะ
ท่านหนึ่ง
โรงซ้อม
ครับครับ
โรงซ้อมจริงๆแล้วมันจะสวยกว่านี้
ใช่ใช่ใช่
ตามแบบมันจะต้องมี บุผนังภายในเก็บเสียงนั่นนี่นู่น แต่พอมันไม่สำเร็จตามที่เราคาดหวังไปก็
ครึ่งหนึ่งครับพี่150,000ครับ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  ได้ครับผมจะดูที่ยอดที่ใครเข้ามาก่อนเด้อพี่เด้ออย่าว่ากันเด้อถ้าไม่ทันเด้อ เพราะมีประมาณ10 กว่าเจ้าตอนเนี้ย
แต่นี่มันเยอะอยู่ คนจะมาอยู่จริงๆมันก็ต้องคิดอยู่ว่ามันหลายส่วนแห้ง
add ไลน์มาด้วยพี่เด้อ
ได้หลายอย่างแห้ง
มันต้อง add ไลน์มาเดี๋ยวผมจะส่ง QR code ให้
เอาโรงงาน หนับปลาร้าผสมใส่อยู่ตรงนี้
ครับ
ได้บ้านตั้งนานน้ำปลา
มีโกดัง
แล้วขาย
เพราะว่าอะไรมันดูไอ้นี่แต่ว่าตรงนั้นมันพร้อมใช้งานเขาเลยไง
มันเป็นโรงงานเนาะ
ใช่คือหนึ่งเขาเห็นหมองสต็อกของใดหมองลำเลียงของแล้วก็มีห้องประชุมห้องทุกอย่างเขาจบอยู่ตรงนั้นเลย
มันอยู่ไกลบ้าน
โทษครับ ตะกี้บักตุยมันไป
โทษครับ
โทษครับได้กองเลยไม่ไปเบิดเลย อันนี้ทั้งน้ำไม่ให้หมด
ผมอยากเล่นน้ำตั้ง
อ่ะ เล่นไหม
โอนเราบอกมาจับเราบอก อันนี้ใช่หมดนะครับ
อันนี้บอก
แมนอันนี้เป็นหอพักแมนเบิร์ด ก็ตามโฉนดเลยอะไรที่อยู่ในพื้นที่8 ไร่ ใช่หมด แต่อันไหนที่เป็นของผู้พักอาศัยเก่าก็ให้เพื่อน
เพราะมันแค่จะหยุดเลย
ดูแลแมนเพื่อนหยุด สวัสดีจ้า จ้าแป๊บนึงเดี๋ยวชมบรรยากาศก่อน คือจอยแทบเห็นอย่างมา ปาด
เรียนดูบ่
แลนดู
หอพัก
จะถึงนี่นะครับจะสุดนี่สุดรั้วนี้ สุดแค่รั้วสีขาวนี้นะครับ สุดแค่รั้วสีขาวนี่
อันนี้แมนมั้ง
สุดนู่นเลย
ชุดไม่บ้านไหนบ้านอันนี้เป็น
เป็นบ้านเป็นน็อกดาวน์
น็อกดาวน์หรือว่า
ของผู้อาศัยถ้าผู้อาศัยอยากเอาออกก็ยกได้ให้เพื่อนขาย
เหลือจ่ายก็คือจะจ่ายเดือนตุลา
เออจ้า
เพิ่นก็สิมาโอนพร้อม
จ้า
แสดงว่าเจ้าอื่นบ่บ้าน
หอดฝุ่นแล้วพี่น้องหอดฝุ่น ถึงนู่นนะครับ ถึงสุดนู่นเลย มีเพื่อนบ้านอยู่ไม่เหงา จะสุดนี่นะครับแล้วก็จะยาวไปถึงนู่น ไปเฮ้า
คุณล้มน้อง
พัดลมจนหายเย็นไหม คืนนี้พระอย่าลืมไปเบิ่งคอนเสิร์ตด้วยพี่น้องด้วยคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิก
ได้ไหม
แค่ไหน ไม่
เช็คบ้าน
เข้าไปหรอก บนพื้นที่8 ไร่นะครับ หอพัก20 ห้อง
มองนี้บอกว่าปักถึงตั้งให้20,000
มีเครื่องกรองน้ำให้ด้วยน้ำอยู่ในน้ำสิเป็นน้ำเหลืองๆพี่น้องเพราะมันเป็นน้ำธรรมชาติน้ำบาดาล อยู่นี่ผมมีน้ำประปาเด้อแต่เป็นน้ำบาดาลแล้วก็มีใช้เครื่องกรอง
ถ้า150,000มันไม่ทันหรอกพี่มันไป แรกเลย
ฝ้าวซื้อรถแต่หากับซื้อรถ
ใช่คนที่เขาจะเอาอย่างนี้ไงเขาเลยโทรตามผมเนี่ยผมกำลังไปรับ
ขายหมดในพื้นที่8 ไร่มาดูเอารถ ถ้าไม่มีคนซื้อ อันนี้เขาก็เฮ็ดของน้ำอันนี้เขาเฮ็ดเองว่าจริงๆของน้ำเอาไว้ให้ มาหักใส่
กลัว พี่ลองดูมี ไปดูในไลน์ มันดู
พื้นนี้ก็ทำหมดเป็นล้านพื้นสแตมป์นี่หมด708,000มั้งเท่าไหร่
เขายังไลฟ์อยู่เลย
พื้นสแตมป์นี่ก็ ทำหมดเยอะ โรงจอดรถ BM ในตำนาน มีแอร์ แอร์อยู่ไหมวะ ไม่ใช่แอร์ แอร์ยังอยู่ไหม แอร์ไปแล้วเหรอ อ๋อแอร์ไม่อยู่แล้วอ้าว โรงจอดรถมีแอร์ตามจริงกับแอร์ไปไหนวะ แอร์หาย
เก็บให้กิน ตรง
เอาแจก
ไหน อัน
ยังต่ำ
บักอันนั้นมันมาตำตะพุ่นล่ะ
เกาขั้นนี่แหละต่ำ
อะไรกับว่าปาก
โอเคหยุด
หมดละ
โอ้พี่ขึ้นไปเขากาสิของงานก็มันไปไล่งานแล้วมัน เริ่มบึมบั่มแล้วมัน ไปโอ้ไปบันดาล ไปโรงเรียน
ทำอยู่บ่
กลับหมด
กลับหรือมั้งสี่โมง
เขาต้องไปหลังเวทีเลยนี่
ก็ไป ล้างที่แล้วจะไปได้ขายตัวแล้ว
ไปล้างห้าง ไปขี่ไปเยอนโรงงานในเด้อ
เขาต้องจอดปตท จากบุตรบัสแล้ว
คือบอกเขาของนั่นทุกวัน
เป็นบอลลูน
ก็สวัสดีฮอด
เพราะว่า
ไปขี่ไปเยอนโรงงานไงดอก นี่ก็นี่แม่นี่ห้องน้ำคือว่าไปเขาก็แม่
ตัวแบบนี้
ห้องบักง่ายนึงนี่
ไปที่เขาน่าจะเขาฉันไม่ได้อยากเขา
ไอ้แม่ ไหน
บอมันบอเขาแบบรูหรามันต้องเขาแบบ
นี่ห้องน้ำธรรมดาเนี่ยข้างหลังนี่นี่ผมมีคนพร้อมไปนี่
ป่าดงพงไพร ก็สำหรับ
ตรงไปโยกขวาไม่เห็นอีกสิมา
ใครสำหรับ
ไป
ผู้ที่อาศัยถ้า มีคนมาซื้อแล้วก็ต้องจำเป็นต้องย้ายออกภายในกำหนดที่มือกำหนด จำเป็นต้องย้ายออกภายในวันที่กำหนด นะครับ
ไอ้บ้าว่าโค้งที่ไปไทยถูกไปบ่ เขาอยากเห็นหัวมัน
ของเราเป็นที่ดินมันนี่เป็นโฉนดแล้วถ้าสนใจคือซื้อได้เลยเป็นโฉนดนส.4แล้วนะครับผมเป็นโฉนดแล้ว นะครับสามารถซื้อขายได้โฉนดแดงครุฑแดงนะครับซึ่งแต่ก่อนมันเป็นโฉนดเขาเรียกว่าอะไรนะครับไอ้
ก๋วยเตี๋ยว
นส ตะกี้มันเป็นสเอิญสปกเดี๋ยวตะกี้เป็นที่ดินสปก
SEL
สปกแต่ตอนนี้มันเป็นนส.4แล้วนะครับซึ่งเป็น มีการมารังวัดโอ้ยแถมซาวน่าด้วยนะนี่พี่หนุ่มลืม
เดี๋ยวได้ยัง
ครั้งเดียวแถมห้องซาวน่าด้วยนะครับ ห้องซาวน่าอบผิวขาวสว่างกระจ่างใส แถมห้องซาวน่าด้วย นอกรั้วนี่ก็ใช่หมดนะครับเพราะมันเป็นผืนเดียวกัน8 ไร่แมนเบิด
บอสครับ ไม่หน่อยครับมันโอนมา120,000ที่ดิน3
จ้า
ไร่ มาแล้ว ดูสลิปเลย นายทิติวุฒิวารุณ
โอ้
จากออสเตรเลีย
จบ
จบแล้วนะครับ300,000ไม่ต้องถามแล้วนะที่ดิน3 ไร่จบแล้ว
ปิดยอดแล้วเนาะ
ปีแล้วโอนเดือนตุลา
ปาด เหมือนขายผักขายปลาอยู่ตลาดมาก
ใช้ราคากาแฟ ของข้าด้วยนี่
โอ
ผ่านข่อย้เนาะ
ขอบคุณเด้อที่ซอยแบบบ่คิดหยัง
เดี๋ยวรอโรงงานน้ำปลาร้ากับ บริษัทเฟอร์นิเจอร์
3 ล้าน 2
3.2 ล้าน
โอเคมาไปเลย
ใช่
แต่ตรงนี้มัน8 ไร่มันเฉพาะบ้านมันก็เกือบ20 ล้านแล้วแล้วก็รวมข้างนอกอีกไม่รวมอีกจริงๆแล้วอ่ะ ขายไม่ถึงขายเฉพาะราคา พื้นที่บ้านก็ยังได้เลยให้เหมือน
เขาส่งมันเลขสมุนไพรเพื่อนเนาะ
ใช่
ดี
ส่งโฉนดให้เพื่อนแล้วก็วันไหนพร้อมทำสัญญาก็มาทำเลย
ได้ เรื่องสิเฮ็ดออนไลน์ไปก่อนมาเขียนทุกอย่างวันนี้นี่แหละก่อน ให้เพื่อนที่เดียวไอ้ส่ง ทั้งหมดตัวนั้น
พอมีคนมาซื้อแล้วผู้ที่
เอาแล้ว
อาศัยก็จำเป็นต้อง ย้ายออกภายในวันกำหนดนะครับถ้าศาลเพื่อนสั่งเนาะอันนี้ก็ต้องคุยกันเอากับทาง นักกฎหมายต่างๆ
ไม่ใช่คือ อันนี้มัดจำไว้ว่า การมัดจำ
ซาวน่าก็ให้นะซาวน่านี้ก็ทำเป็นอย่างดีเลย ผู้ใดอยากอบ
แห้งหนึ่งใหม่ยังดีเนาะ
บักแพงไม้อย่างดีนำเข้าจากประเทศนอร์เวย์เป็นยี่ห้อนำเข้าจากนอร์เวย์นะครับ ซึ่งอันนี้ไม่ขึ้นราไม่ขึ้นชื้นเพราะว่ามันเป็นไม้ซาวน่าโดนน้ำโดนอบความร้อนได้
ใหม่เขานี่มาแล้วใหม่เขาโอบเขายังมาแล้ว
ถ้ามีคนซื้อแล้วก็จำเป็นต้องย้ายออกภายในกำหนดวันที่ศาลสั่งหรือทางเจ้าหน้าที่ทางปกครองของจังหวัดหรือพื้นที่นะครับจำเป็นต้องย้ายออกนะครับ ก็ขอความร่วมมือกันแบบสุภาพเรียบร้อยอะเนาะ ดอกไม้นี่กับปลูกอย่างดีพี่น้องมันจะหกอึ้งตึงอยู่เสียดายอยู่ พื้นนี่กับสแตมคอนกรีตจากอุบลอันที่อันบริษัทอุบลมาเห็ด
กี่แสนนะ
8